คุณผู้ชมคะมันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับร้านนวดแผนไทยแห่งหนึ่ง
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเวลาเราไปนวดเสร็จ จะขอเงินคืน
ไม่ได้ต่อให้นวดเจ็บก็ต้องจ่ายเงิน
เนาะเพราะเขาให้บริการเสร็จไปแล้วอะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณไม่พอใจหรือไม่ถูกใจหรือยังไงก็ต้องบอกระหว่างทาง
ถูก
ไม่ใช่ปล่อยให้เขานวดจนเสร็จครบชั่วโมงแล้วบอกขอเงินคืน
ค่ะ
มันไม่ได้ค่ะเหตุการณ์นี้ร้านนวดเขาบอกงงเลยเป็นชาวต่างชาตินวดเสร็จครบชั่วโมงจะขอเงินคืน คนนวดเขาบอกคืนไม่ได้ปรากฏว่านักท่องเที่ยวคนนี้ทำยังไงรู้ไหมไปคว้าซองผ้าป่า มีเงินอยู่ด้วยนะแล้วหนีไปเลย
อืม
<laughs> เดี๋ยวลองดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ นี่แหละคว้าแล้วไปเลย นี่ออกไปเลย เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติชาวอิสราเอล พนักงานร้านนวดขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่านางน้อยนะคะอายุ 49 แล้วค่ะบอกว่าชายชาวต่างชาติคนนี้ มานวด พอนวดเสร็จบอกขอเงินคืน300แกก็เลยบอกว่าจะคืนได้ยังไง มันนวดครบชั่วโมงไปแล้วคืนเงินไม่ได้ เขาไม่ยอมค่ะจะขอคืนเงินท่าเดียวเลยยังไงก็จะขอคืนเงินให้ได้ พอไม่คืนเงินให้เขา เขาคว้าซองผ้าป่าที่วางอยู่หน้าเคาน์เตอร์ คือซองผ้าป่านี้เตรียมส่งวันที่ 20 ตุลาคมอ่ะ อีกไม่กี่วันแล้วเนี่ยแล้วเดินออกไปเลย
อืม
วิ่งตามแล้วนะพยายามขอความช่วยเหลือนะคะแถวนั้นก็จะมีพี่วินจยยก็มาช่วยกันสุดท้ายพี่ๆวินรถจักรยานยนต์รับจ้างช่วยกันรวบตัวเอาไว้ได้และส่งมอบตัวผู้ชายคนนี้ไปยังตำรวจค่ะ ตำรวจบอกว่าชายคนนี้มีชื่อว่ามิสเตอร์บาร์บิเกอร์อายุ 34 ปีเป็นชาวอิสราเอลนะคะ เขาบอกว่า I ไม่รู้ ว่าซองนี้ด้านในมันมีเงิน I จะไปรู้ได้ยังไง อุ้ยกี่ซองน่ะ
เยอะมากเป็นปึกเลย
<laughs> I ไม่รู้ว่ามันซองอะไรไม่รู้มันมีเงินก็แค่โมโห ว่านวดเสร็จขอเงินคืนแล้วไม่ยอมคืนเงินเลยเห็นอะไรอยู่ต่อหน้าคว้าไว้ก่อนแล้ววิ่งออกมาเลย มันได้ไหมเนี่ย
ก็ยังคิดว่าเขารู้จักสองพระป่าบ้านเราไหม
นั่นน่ะสิ
เขาไม่รู้จริงๆหรือว่ารู้
ถ้าไม่รู้แล้วคว้าไปทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แล้วเยอะด้วยอ่ะเนี่ย ตำรวจเลยไม่เชื่อเหมือนที่คุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะไม่เชื่อ
ค่ะ
<laughs> ตำรวจบอกไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายมิสเตอร์บาร์บิเกอร์คนนี้นะคะก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวควบคุมตัวไว้สอบปากคำอย่างละเอียดแล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติดีๆมีเยอะแยะนะคะแต่มันก็จะมีบางกรณีที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็ต้องเตือนกันเอาไว้
เยอะมากค่ะ บ้านเราแบบนะเมืองไทยต้อนรับ welcome ตลอดไงบ้านเราใจดีด้วยแล้วบ้านเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะ
ใช
ทะเลก็มี่ภูเขาก็มีในเมืองก็มีวัฒนธรรมก็มีคนก็เลยเข้ามาเยอะ
ค่ะ
นะคะ ไปที่เรื่องต่อไปอันนี้หลายคนเห็นแล้วคันหัวแน่ <laughs> งงมายังไงเรื่องนี้เป็นที่ฮือฮานะคะหลังมีเพจดังได้โพสต์คลิปรถกระบะ ลากเรือขนาดใหญ่ไปต่อแถวเข้าช่อง Easy Pass บนทางด่วน
หืม
คนตามมาก็ถามมายังไงแล้วกะไม่ถูกหรอว่ามันเข้าไม่ได้
อา
เอาไปดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ
อุ๊ย
Account X ชื่อว่า Rescue นะคะโพสต์คลิปขณะที่รถกระบะคันหนึ่งค่ะต่อคิวเข้าช่อง Easy Pass บนทางด่วน แต่สิ่งที่ คลิปที่ถูกแชร์สนั่นเลยก็คือกระบะคันนี้เขาลากเรือตอนแรกรู้คันเล็กๆโอ้โห
เรือลำเบ้อเร่อ
เรือขนาดใหญ่เลยค่ะเนี่ย ต้นโพสต์เขียนข้อความไว้ว่า ประเด็นคือตำรวจปล่อยให้ขึ้นมาได้ยังไง ก็รู้อยู่แล้วไหมว่าความกว้างความสูงมันผ่านช่องจ่ายเงินได้ไหมล่ะหมดคำซีว่าว
อืมจริง
แหม คำวัยรุ่นซะด้วย หมดคำซีว่าว คลิปเผยแพร่ออกไปนะคะชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายเลย เช่น สุดท้ายเดี๋ยวก็โทษ GPS ไปก่อนใช่ไหม GPS คือสนามอารมณ์ตลอด เขาบอกว่าขึ้นได้ครับแต่ต้องเข้าช่อง1กับ2เท่านั้น อ๋อแสดงว่าช่องที่ไม่ใช่ Easy Pass เข้าได้อย่างเงี้ยเหรอ1 กับ2 กว้าง
มันจะมีเหรอช่องแบบรถบรรทุกอย่างเงี้ยเหรอ
ได้ไหมอันนี้เขตไหนเนี่ย
ใช่ไหมคะ
อ๋อเหรอแสดงว่าเข้าช่องผิด คือ กฎหมายไทยไม่ได้ห้ามความยาวแต่ห้ามเกินตามกำหนดเรื่องความสูงกับความกว้าง บางคนบอกเข้าไม่ได้ไม่เท่าไหร่แต่ออกมายังไงนี่สิ
แล้วถ้าเกิดจะต้องเปลี่ยนเลนก็ไม่ง่ายนะเนี่ย
ก็ต้องมีคนมากันเลนให้
โอ้ โฮ
อ๋อต้องเข้าช่อง1กับช่อง2มันจะเป็นเลนกว้างแต่ Easy Pass อย่างเงี้ยเลนสีฟ้าเนี่ยไม่ได้
อ๋อเออเราก็ไม่เคยเห็นเนาะ ว่าลากเรือลำเบ้อเร่ออย่างเงี้ยแล้วความสูงมันได้เหรอ
เนี่ย ก็สูงด้วยนะน่าจะมีช่องที่เข้าได้แหละไม่งั้นเขาน่าจะไม่ลากมาแต่น่าจะไม่ใช่ช่อง Easy Pass
อ
Easy Pass น่าจะรถืเล็กเท่านั้น
ม
โอ้มีเงิน้ซื้อเรือลำบากเหมือนกันนะ
โอ
ลำหนึ่งก็หลายตังค์แล้วคุณผู้ชมเรือเนี่ย
ไม่รู้จะเอาไปเก็บตรงไหนอีกต้องเช่าท่าเรือ
ก็ต้อง ใช่ต้องเช่าท่าต้องดูแลรักษา
เออ
แพงอยู่
ค่ะ เออก็แปลกดีไม่ค่อยได้เห็น
เรือบนถนน
<chuckles> ใช่ อ้าวเมื่อกี้เพิ่งเล่าเรื่องฟ้าผ่าฟ้าร้องแล้วก็หม้อแปลงระเบิดเนาะ
มีอีกแล้วเหรอ
มีอีกแล้วแล้วเป็นนักท่องเที่ยวด้วย
วาย ค่ะ
โดนฟ้าผ่าบนยอดดอยปุยหลวง
อุ้ย
แล้วจะทำยังไงล่ะคุณผู้ชมคะกว่าจะช่วยได้ทุลักทุเลมากๆคุณผู้ชมเรามีคลิปให้ดูไปดูคลิปก่อน
ค่ะ
ทุลักทุเลจริงๆ
ค่ะ
คือคนโพสต์เขาเล่าให้ฟังว่าเขาไปเดินป่ากันกับเพื่อนๆรวมแล้ว5คนไปเดินป่านอนแคมป์ที่ดอยปุยหลวงที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน 4:30 ฝนตก ตกไป15นาทีแล้วหยุดผ่านไปชั่วโมงหนึ่งเอาตกอีกรอบหลังจากนั้นฟ้าผ่าเลยฟ้าผ่าบนยอดดอยคือกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้เขาบอกว่าคือตัวเขาไม่ได้เป็นอะไรแต่ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนึงตะโกนลงมาจากยอดดอยว่าโดนฟ้าผ่า คือเพื่อนๆกลุ่มนี้ที่เขาไปกัน5คนเขาไม่เป็นอะไรใช่ไหมเขาได้ยินเสียงเขาเลยเอ้ยเราไปช่วยเขาดีกว่า
อ้าว
เลยรีบวิ่งไปดูสิ่งที่เห็นคือ น้องผู้หญิงคนนี้นอนราบไปกับพื้นท่านอนหงายแล้วหมดสติไปแล้วค่ะ
อ๋อ
ที่หน้าผากมีแผล ประมาณสัก 3-4 นิ้ว ที่หน้าอกมีรอยไหม้
อุ๊ย
และมีน้องผู้ชายอีกคนนึงกำลังพยายามช่วยเหลือน้องผู้หญิงคนนี้อยู่ และระหว่างนั้นฟ้าผ่าตลอดตลอดตลอด
โอ๊ย
คุณผู้ชมคะแล้วน้องผู้หญิงคนนี้ชีพจรอ่อนมากน้องผู้ชายที่อยู่ข้างๆก็พยายามจะปั๊มหัวใจอยู่เรื่อยๆกลุ่มคนที่ไปช่วยบอกว่าเราจะเอายังไงกันดี จะแบกลงมาไหมแต่ก็กลัวว่าถ้าแบกลงมามันจะเป็นการช่วยเหลือที่ผิดวิธีหรือเปล่าและถ้าแบกยกตัวน้องผู้หญิงไว้ในที่สูงคือแบกบ่าแบกอะไรอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นว่ายิ่งอยู่สูงยิ่งเสี่ยงจะโดนฟ้าผ่า
จะโดนซ้ำอีกหรือเปล่าเนาะ
เลยบอกน้องผู้ชายที่อยู่ข้างๆน้องผู้หญิงที่คอยปั๊มหัวใจอยู่อะค่ะบอกว่ารอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะไปตัดไม้ทำเปลสนามแล้วขึ้นมาช่วยแล้วเขาก็ทำได้จริงๆ
ค่ะ
เห็นไหมถ้าเป็นเปลเลย เราไปช่วย แบบนี้ค่ะ
โอ้เขาทำด้วยผ้าห่ม
แล้วโชคดีนะที่ตอนจังหวะไปช่วยอ่ะฟ้าเริ่มเปิดไง ฟ้าไม่ผ่าแล้ว ก็ช่วยกันเนี่ยหามกันลงมา พอนำลงมาได้เนี่ยหามกันแบบนี้นะคะพาไปที่แคมป์
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อเฮลิคอปเตอร์แต่ทัศนวิสัยไม่สะดวกอีกไม่อำนวย
อ้าว
เฮลิคอปเตอร์ไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องติดต่อรถพยาบาล แล้วแบกกันลงไปอะค่ะ จากจุดเริ่มเดินห่างไปประมาณ3 กิโลนะ
แล้วเป็นเขาอะเนาะ
ใช่ไม่ได้เดินง่ายๆนะ
โอ้ย
แบกกันลงไป แบกกันลงไปทางแคบทางลื่นแล้วตัวน้องผู้หญิงที่บาดเจ็บอะก็ดิ้นด้วยความเจ็บอะค่ะเหมือนน้องพยายามจะลุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากมากสุดท้ายลงมาได้ก็เปลี่ยนเปลสนามจากเปล2ไม้เป็น1ไม้นะคะ เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ
คือไม่ต้องใช้เชือกไม่ต้องใช้อะไรแล้วเขาใช้เหมือนใช้แรงพับไปพับมาแล้วมันก็จะแน่นของมันเองกลายเป็นเปลแบบชั่วคราวได้
ค่ะ ก็พยายามที่จะกระตุ้นน้องผู้หญิงที่บาดเจ็บอะค่ะไม่ให้หลับ น้องเขาก็ขยับแขนขาได้ตอบสนองได้แล้วคนที่ไปช่วยอะก็สลับกันแบกสลับกันช่วยกันอย่างเงี้ย แล้วก็ตะโกนเป็นกำลังใจ
อืม
ใจเย็นๆนะจะถึงแล้วจะถึงแล้วให้กำลังใจซึ่งกันและกัน จนทุ่มครึ่ง นำน้องผู้หญิงที่บาดเจ็บมาถึงรถเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือต่อนะคะ น้องๆกลุ่มที่ไปช่วยก็เลยถามน้องผู้ชายที่อยู่ข้างๆน้องผู้หญิงที่พยายามปั๊มหัวใจอยู่อะ ว่าตอนฟ้าผ่า ลงมาที่คนคนเดียวเลยใช่ไหม น้องผู้ชายคนนี้บอกว่าใช่ ฟ้าผ่าลงมาที่น้องผู้หญิงคนนี้คนเดียวเต็มๆเลย
อืม
เลยสงสัยว่าเอ้าทำไมอ่ะ
อืม
ทำไมฟ้าผ่ามาที่น้องผู้หญิงคนนี้เต็มๆเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าที่ข้อมือค่ะน้องใส่กำไล
อาจจะเป็นจุดล่อฟ้า
ล่อฟ้าหรือเปล่าเพราะกำไลคือร้อนแบบร้อนมากเลยอะ
อ่า
สงสัยเป็นตัวนำแล้วก็อยู่บนที่สูงเห็นไหมอยู่จุดสูงแล้วมีกำไลที่เป็นตัวนำเป็นสื่อนำฟ้าผ่ามาเต็มๆอันนี้เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นก่อนนะคะเป็นการสันนิษฐานของคนที่อยู่ในเหตุการณ์เดี๋ยวสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไร
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ต้องชื่นชมทุกคนที่ไปช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ
เนี่ย แล้วก็
เนี่ย
ขอบคุณมากๆเลยอะค่ะที่ไม่ปล่อยผ่าน
ขอบคุณ โอ้ไปเท่ด้วยอ่ะแล้วเขาไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนๆนี่เสียงแพ้เสียงในหัวนะทีมงานอ่ะ
<laughs> น้องๆน่ารักใช่ไหมคะ
น้องๆแหมพอขึ้นมาทีมแบบเท่ด้วย
น้องเขาเท่เนาะ
เท่ดูหุ่นดีสิ
โอ้โห
แล้วก็มีแรงที่จะแบกลงมาสุดยอดมากค่ะคุณคือคนที่มีน้ำใจมากๆอุ้ยตายละ
คนที่เขาไปเดินป่าอันนี้หล่อน่ารัก
เปิดวาร์ปเลยได้ไหม เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
<laughs> เดินป่าตั้งแคมป์เขาก็ต้องมีพละกำลังในระดับหนึ่งนะ
ใช่ต้องมีแรงเยอะมากเหนื่อยมากนะคุณผู้ชม
ใช
นี่ยังคิดเลยว่าถ้าโอ้ที่ฉันเจอเพื่อนไปชวนไปหรือว่าเจอแฟนที่แบบแนวลุยอย่างนี้แล้วจะไป
่
เชิญเลยค่ะ
ไม่ไปเหมือนกันค่ะ
ไม่ไปค่ะ
ก็ขอให้น้องผู้หญิงอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ชื่นชมน้องๆทุกคนที่ไปช่วยเหลือด้วยค่ะ
อุ้ยเรื่องฟ้าผ่าหลังๆได้ยินบ่อยน่ากลัวเนาะอยู่ใต้หลังคาก็โดนใส่เครื่องประดับอะไรไปก็ไม่รู้ว่ามันสายล่อฟ้าหรือเปล่า
เนอะ จริง จริง ค่ะ
โทรศัพท์กลางฝนก็อันตรายนะคุณผู้ช่ม
ใช
อุ้ยตาย
โอ้นี่เนาะ
ถ้าวันหนึ่งมีข่าวว่านั่งอยู่ในรถแล้วฟ้าผ่าในรถได้นี่คงหลอนเนาะ
อันตราย
อันตรายมากเอาพักแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวกลับมากับสีสันโซเชียลคุณผู้ชม